หนึ่ง
อย่าไปกันนั้นเลยอย่าไป
สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับเดินทางมาซ่อมกุญแจรถเบนซ์นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะครับลูกค้ามีดอกกุญแจอยู่แล้วนะครับ รีโมทกดได้ปกตินะครับแต่ว่าปัญหาที่เจอนี่ก็คือเวลาบิดสตาร์ทแล้ว ไฟหน้าปัดไม่ขึ้นนะครับสตาร์ทเงียบนะครับซึ่งเป็นอาการประจำของรถรุ่นนี้เลยนะครับ สาเหตุที่ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับบิดสตาร์ทเงียบนะครับเกิดจากตัวนี้นะครับเป็นตัว ล็อกคอไฟฟ้านะครับล็อกคอไฟฟ้าเสียนะครับจะสังเกตนะครับจะมีเดือยโผล่ขึ้นมานะครับ เวลาเรากดรีโมทเสร็จแล้วเนี่ยเสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทแล้วนะครับตัวคอพวงมาลัยก็จะไม่ปลดล็อกนะครับ คอพวงมาลัยจะไม่ปลดล็อกไม่มีเสียงดูดนะครับ ก็ คันนี้นะครับผมมาทำถึงที่นะครับมารื้อมาถอดมาแก้ไขถึงหน้างานเลยนะครับก็ทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่นะครับให้ลูกค้านะครับคันนี้เลือกเป็นระบบ ตัวเป็น Emulator นะครับ Emulator ก็คือจะทำการปิดระบบล็อกคอไปเลยนะครับไม่ต้องใช้ล็อกคอนะครับแต่อย่างอื่นก็ทำงานปกตินะครับสตาร์ทใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมประกอบรถเสร็จนะครับจะทำจะมาทดสอบสตาร์ทให้ดูอีกครั้งนะครับ ครับทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากทำการประกอบรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ประกอบเสร็จก็ของเดิมๆแล้วเป็นแบบกดปุ่มสตาร์ทนะครับหรือจะใช้เป็นกุญแจเสียบก็ได้ได้ทั้งสองระบบนะครับ ผมก็ได้ใช้เครื่องสแกนนะครับทำการลบโค้ดเคลียร์โค้ดทุกอย่างสมบูรณ์ครบหมดนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เหยียบเบรกครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถเบนซ์นะครับมีอาการเหมือนในคลิปนะครับ รีโมทกดได้นะครับ รถสตาร์ทเงียบนะครับคอพวงมาลัยล็อกนะครับโทรมาสอบถามได้เลยครับศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้าบริการทำถึงที่ถึงบ้านฟรีค่าเดินทางนะครับ